กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ พี่น้องจ๋า ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ ฟังคำเตือนนิดนึงนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า วันที่ สิบเก้า นะคะ เดือน เจ็ด ปี หกสิบสี่ นะคะ แนวทางนะคะ รัฐบาลนะคะ รัฐบาล ลาวพัฒนานะจ๊ะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ สูตรเม็ดเดียว แอดมินก็ให้เด่นไปที่สองนะคะ เด่นสองนะคะ ส่วนวิ่งก็จะมีเก้า แปด เจ็ดนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะ เรามารูดสองกันนะคะ ก็จะมี สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง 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 สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะมี สอง เก้า สอง ศูนย์ สอง ห้า แล้วก็ สอง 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 เจ็ด นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ หรือใครจะชอบต่างจากแอดมินก็ไม่ว่ากันนะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ พี่น้องจ๋า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะรวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า